นะครับก็สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชม ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านไปนะครับทำการตรวจสอบและถ่ายน้ำยาหล่อเย็นหรือน้ำยาหม้อน้ำนะครับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่นคลิกหนึ่งร้อยสิบ คาบูเรเตอร์นะครับ ซึ่งความรู้จากคลิปนี้นะครับท่านสามารถนำไปใช้กับรถยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นได้นะครับเป็นการประยุกต์ความรู้นะครับไปต่อยอด นะครับมีขั้นตอนในการปฏิบัติงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวเชิญติดตามรับชมกันเลยนะครับ ในรถคันนี้จริงๆเนี่ยนะครับนะตรงถังพักน้ำเนี่ยนะครับก็จะมีชุดสีนะครับปิดอยู่นะครับแล้วตรงหม้อน้ำตัวเนี้ยก็จะมีกาดหม้อน้ำนะครับปิดบังแผงรังผึ้งหม้อน้ำอยู่ นะแต่เนื่องจากว่ารถคันนี้ผมใช้ฝึกนักศึกษานะครับผมก็เลยรื้อเอาไว้เพื่อให้เห็นโครงสร้างและส่วนประกอบโดยง่ายนะครับ ถ้าในกรณีที่เราต้องการจะตรวจสอบนะครับระดับน้ำยาหม้อน้ำหรือน้ำยาหล่อเย็นนะครับเราก็แค่เปิดเบาะ นะครับเปิดเบาะนะครับแล้วก็มาดูตรงช่องนี้นะครับนะฮะ จะมีระดับบอกอยู่ถ้าใครดูจากคลิป Nouvo Elegant หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับมันก็จะมี low full ต่ำ สูงไม่ใช่ high low นะครับนะฮะ แต่อันเนี้ยจะเป็น lower กับ upper ก็ความหมายเดียวกันนะครับ lower ก็คือต่ำ upper ก็คือสูง เพราะฉะนั้นระดับน้ำยาหม้อน้ำหรือน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยในกระป๋องเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า lower และจะต้องไม่เกิน upper นะครับถ้าท่านเติมเยอะจะล้นออกทางท่อนี้นะครับคือท่อระบายหรือท่อหายใจ เพราะฉะนั้นถังพักน้ำอันนี้นะครับเขามีรูระบายคือท่อนี้นะครับแต่อย่างของอันเนี้ยนะครับที่ตัวถังเนี่ยไม่มีรูระบายนะครับจะใช้รูระบายหรือรูหายใจคืออยู่ที่ฝานี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีคันเนี้ยน้ำยาเนี่ยนะครับมันต่ำกว่าระดับแต่ว่ายังไม่ครบกำหนดเปลี่ยนถ่าย ท่านก็ไปหาซื้อน้ำยาหม้อน้ำ หรือถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ขอเป็นน้ำกลั่นก็ยังดีนะครับท่านก็เอามาเติมนะครับจนถึงขีดระดับ upper ตรงนี้นะครับ นะถ้าจะเช็คจะทำแค่นี้แต่ในคลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำไปด้วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปิด นะจุกยางอันนี้ออก นะครับ ในคู่มือนะครับเขาบอกว่า นะถ้าเราจะทำการถ่ายนะครับ น้ำยาหม้อน้ำเนี่ย ให้เราถอดตัวถังพักน้ำก่อน เหตุผลเพราะอะไรนะครับในคลิปของ Elegant หนึ่งร้อยสามสิบห้า ผมได้บอกไปแล้วว่า ตำแหน่งการติดตั้งถังพักน้ำเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองแบบ ใน Nouvo Elegant เนี่ยถังพักน้ำจะอยู่ต่ำกว่า หม้อน้ำ เพราะฉะนั้นท่านเปิดตรงฝาหม้อน้ำนี้ได้เลย แต่ของคลิกถังพักน้ำเขาอยู่สูงกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านเปิดตรงนี้ น้ำที่อยู่ในถังทั้งสิ่งสกปรกก็จะไหลลงไปในหม้อน้ำนะครับทำให้หลอดน้ำเนี่ยสกปรกและอุดตัน ดังนั้นในคู่มือซ่อมบอกว่าให้ถอด ถังพักน้ำนะครับท่านจะถอดตรงที่ออกจากตรงคอหม้อน้ำก็ได้หรือท่านจะถอดจากที่ออกจากตรงถังพักน้ำก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าอันเนี้ยให้ถอดจากตรงนี้จะง่ายกว่า นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งร้อยสายเส้นนี้นะครับ แล้วสายพวกนี้เวลาผ่านการใช้งานไปพอเวลามีการถอดประกอบเนี่ยครับมันจะปริแตก ถ้าท่านอยากได้สายตามสเปคนี้เหมือนอย่างนี้นะครับท่านก็ไปเบิกที่ศูนย์นะครับ นะครับโอเคนะฮะผมจะทำการถอด ถังพักน้ำสำรอง นะครับใช้ตัว ที เบอร์สิบนะครับมีน็อตยึดอยู่สองตัว นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอียงถังหน่อยนึงนะครับแล้วก็ออกแรงดึงและบิดซ้ายบิดขวานะครับ นะครับ นะเท่านี้นะครับถังพักน้ำหรือกระป๋องพักน้ำก็ออกมาท่านก็เอาน้ำและสิ่งโสโครกในนี้ไปเททิ้งแล้วก็ล้างทำความสะอาด ผมขออนุญาตเททิ้งไปเลยนะครับ ถัดจากนั้นนะครับให้เรามาเปิดฝาหม้อน้ำนะครับเราจะไม่เปิดฝาหม้อน้ำตอนที่เครื่องยนต์มันร้อนอยู่นะครับอาจเกิดอุบัติเหตุเกิดอันตรายได้นะครับ เวลาเราเปิดฝาหม้อน้ำตรงนี้นะครับจะมีน้ำที่ค้างอยู่ในสายเล็กน้อยไหลมานะครับผมจะเปิดแล้วนะครับ นะครับ ถัดจากนั้นนะครับเราจะทำการถ่ายนะครับนี่คือตัวน็อตถ่ายนะครับ จะใช้เป็นประแจ L นะครับหัวดาวนะครับ ถ้าท่านไม่มีประแจ L หัวดาวนะครับท่านก็ใช้คีมแต่ท่านต้องระวังนะครับตัวนี้มันเป็นพลาสติกพอใช้งานไปนานๆเข้าเนี่ยมันเจอความร้อนแล้วมันจะกรอบนะครับแล้วเวลาถอดคลายให้ถูกทางด้วยนะครับ ผมจะทำการ คลายนะครับแล้วก็ถอด นะครับแล้วเราก็ปล่อยน้ำถ้าเป็นรถที่เราใช้งานอยู่น้ำที่ถ่ายมาจะเป็นสนิมนะครับมีตะกอนมีสิ่งสกปรกออกมานะฮะในระหว่างที่เรารอน้ำนะครับมันไหลออกไปให้หมดนะครับเราก็มาตรวจสอบนะครับ นะใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ดนะครับที่ตัวน็อตถ่ายเป็นพลาสติกนะครับก็จะมีโอลิงอยู่ นะใช้ไปนานๆเข้าโอลิงอันนี้เจอความร้อนก็จะแข็งกรอบหัก นะถ้ามันมันหักมันกันน้ำรั่วไม่ได้ท่านขับไปเครื่องยนต์ท่านก็ฮีทเกิดความร้อนนะครับท่านก็ตรวจสอบนะครับมีสิ่งสกปรกท่านก็ไปล้าง รถคันนี้นะครับ ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วนะครับยังมีตัวนี้นะครับก็คือตัวเทอร์โมสตัต หรือถ้าช่างบ้านๆก็จะเรียกกันว่าตัววาล์วน้ำนะครับเดี๋ยวไปติดตามคลิปของผมเกี่ยวกับทฤษฎีเรื่องระบบระบายความร้อนได้นะครับ เทอร์โมสตัตตัวนี้นะฮะจะอยู่ในชุดนี้นะครับไม่สามารถแกะมันได้นะครับยกเว้นท่านจะไปผ่านั่นคืออีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าตามมาตรฐานคือถ้าเทอร์โมสตัตตัวนี้เสียนะครับคือเปลี่ยนชุดนี้ทั้งชุด นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเป็นพวกอ่าโซนิกอะไรแบบนี้ท่านก็เปลี่ยนเฉพาะตัวเทอร์โมสตัตอย่างเดียวนะครับ เทอร์โมสตัตตัวนี้ตอนเครื่องยนต์มันเย็นนะครับมันจะให้น้ำเนี่ยวนเฉพาะได้แค่ตรงเครื่องยนต์ นะครับน้ำไม่สามารถวนมาระบายความร้อนที่แผงรังผึ้งหม้อน้ำได้นะครับ น้ำมันจะวนอยู่แค่ตรงนี้นะครับนะวนแต่ยังมาที่หม้อน้ำไม่ได้แต่เมื่อเครื่องยนต์ร้อนถึงจุดที่กำหนดเมื่อไหร่ไอ้วาล์วน้ำตัวเนี้ยมันถึงจะเปิดให้น้ำเนี่ยวนมาระบายความร้อนได้ นะครับจะวนมาอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ พอเครื่องยนต์เย็นมันก็จะปิด แล้วน้ำก็จะวนอยู่แค่ตรงนี้ฝาสูบเสื้อสูบเครื่องยนต์แค่นี้ นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับนี่นะเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ นะฮะ แล้วรถคันนี้ใช้ระบบโช้คแบบโช้คไฟฟ้านะครับหรือออโต้โช้ค นะเดี๋ยวถ้าผมว่างสะดวกผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ให้นะท่านก็คอยติดตามผมไปด้วยนะครับ นะครับ ถ้าท่านขยันท่านว่างนะครับท่านจะใส่น้ำยา flushing ล้างหม้อน้ำเอาน้ำเปล่ามาเติมแล้วติดเครื่องเดินเครื่องนะแล้วแล้วแต่ท่านจะทำนะครับแต่ในคลิปนี้ก็คือผมถ่ายอย่างเดียวนะครับ ทีนี้หลังจากเรามั่นใจแล้วว่านะครับน้ำที่อยู่ในหม้อน้ำเนี่ยนะครับออกไปหมดและสิ่งสกปรกออกไปหมดแล้วนะครับเราก็จะทำการนะครับใส่ตัว น็อต นะ ถ่ายนะครับก็ใช้ผ้าแห้งสะอาดนะครับเช็ดผิวหน้าสัมผัสก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะมันค้างอยู่เราก็หมุนด้วยมือเข้าไป นะครับ ตัวถ่ายน้ำตัวนี้นะครับในคู่มือซ่อมจะมีการระบุค่าแรงขันด้วยนะครับว่าใช้แรงขันเท่าไหร่ นะครับแต่ในที่นี้ผมไม่ได้ระบุให้นะครับก็ผมก็ขออนุญาตใช้อย่างนี้ขันไปเลยนะครับ เอาแค่แน่นพอประมาณนะครับ แล้วเราก็ผ้าแห้งสะอาดเช็ดเพื่อเดี๋ยวหลังจากติดเครื่องเดินเครื่องจะได้ดูว่ามีการซึมมีการรั่วเกิดขึ้นไหม นะครับ ถ้าท่านถอดออกมาบริการขนาดนี้แล้วนะครับให้ท่านดูที่รังผึ้งด้วยนะครับ รังผึ้งหรือฟินตรงนี้นะครับมันล้มไหมถ้ามันล้มให้ท่านใช้ไขควงปากแบนตัวเล็กๆมาทำการซ่อมครีบ นะครับถ้าท่านไม่ซ่อมครีบนะครับครีบมันบี้แบนมันอุดตันเนี่ยเวลาเครื่องยนต์ทำงานพัดลมที่อยู่ข้างในนะครับมันจะดูดลมเข้า นะลมจะวิ่งผ่านรังผึ้งเข้าไปวันนั้นถ้าครีบมันบี้แบนบิดเบี้ยวเนี่ยลมมันจะผ่านไม่ได้ นะแมลงสิ่งสกปรกมาอุดตันนะครับระบายความร้อนได้ไม่ดีก็จะเจอปัญหานะครับนะเครื่องยนต์เกิดความร้อนสูงฮีทอ่ามีความเสียหายเกิดขึ้น นะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการติดตั้ง นะฮะถังพักน้ำหรือกระป๋องพักน้ำนะครับ สายที่ต่อระหว่างถังพักน้ำมาที่หม้อน้ำหรือเราพูดกลับกันสายจากหม้อน้ำไปถังพักน้ำนะครับ จะต้องเป็นสายยางเส้นเดียวนะครับไม่ใช่สายยางที่เอามาสวมมาต่อกันนะครับ นะนี่คือสายยางเส้นเดียวนะครับส่วนอันนี้คือเป็นตัวหุ้มอีกทีหนึ่งการการเสียดสีนะครับ นะ ท่อยางหรือสายยางต้องเป็นเส้นเดียวกันนะครับตามมาตรฐาน ใส่นะครับ อ่านะครับ เสร็จแล้วเราก็ตรวจสอบนะครับอ่าคลิปรัดเข็มขัดรัดสปริงรัดลวดรัดตรงนี้นะครับมันเข้าร่องรอยเดิมไหมนะครับจัดให้ตรงตามตำแหน่ง แล้วก็ติดตั้งถัง หมุนน็อตยึดด้วยมือให้เข้าเกลียวให้เยอะๆก่อนนะครับ เขาเป็นพลาสติกนะครับถ้าปีนเกลียวหรือว่า ไม่เข้าร่องเข้ารอยนะครับเราไปขันก็อาจจะแตกได้นะครับ อ่าตรวจสอบนะครับ ตัวถ่ายขันแล้วนะครับนะ ท่อระบายนะครับนะไปที่นี่เรียบร้อยนะครับ นะ ทีนี้เราก็จะทำการเติมน้ำ นะครับเติมน้ำก็ขออนุโลมว่าอันนี้ให้ท่านมองว่าเป็นน้ำยาหม้อน้ำของทาง Honda โดยตรงกันละกันนะครับนะผมไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรมานะครับก็เลยเอาขวดของ Yamaha มาใช้ไปก่อนนะครับ นะ แนะนำว่าท่านใช้ให้ตรงยี่ห้อของท่านเพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็จะทำการเติมน้ำลงไป นะครับเมื่อเราเติมน้ำลงไปนะครับจนน้ำมันเสมอคอหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดเครื่องยนต์เพื่อทำการไล่ลม ถ้าท่านไปดูคลิปจาก Nouvo Elegant หนึ่งร้อยสามสิบห้า ของ Nouvo Elegant หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับจะมีน็อตไล่ลมนะครับอยู่ตรงปั๊มน้ำแต่ใน Honda Click ตัวนี้ไม่มีนะครับใช้วิธีติดเครื่องเพื่อทำการไล่ลม นะครับอ่าผมจะทำการเติมน้ำยาหม้อน้ำ นะครับอันนี้ไม่ต้องใช้กลวยนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันโล่งนะครับแต่ถ้ารถที่ท่านทำมีชุดสีมีอะไรเกะกะท่านก็หากลวยมานะครับ ระวังน้ำยาหกล้นนะครับ ค่อยๆเติมลงไป มีอายุการใช้งานนะครับน้ำยาหม้อน้ำนะครับหรือน้ำยาหล่อเย็นนะครับต้องเปลี่ยนถ่าย แนะนำให้ใช้เป็นน้ำยานะครับอย่าใช้น้ำเปล่าหรือน้ำประปาเติมนะครับ อ่าโทษทีนะโม้เพลินไปหน่อยครับหกครับ อ่านะครับ ทีนี้นะครับหลังจากเราเติมน้ำยาหม้อน้ำลงไปจนเสมอคอหม้อน้ำแล้วก็เหมือนเดิมนะครับหลายๆท่านนะครับคิดว่าน้ำมันเต็มระบบแล้วท่านปิดฝาหม้อน้ำเลยอันนั้นคือผิดนะครับท่านต้องทำการไล่ลมคันนี้การไล่ลมก็คือเดี๋ยวจะติดเครื่องแล้วปล่อยให้เครื่องยนต์เนี่ยอยู่ในรอบเดินเบา แล้วหลังจากนั้นลองเร่งเครื่องนะครับเมื่อรอบเครื่องยนต์สูงความเร็วในการหมุนของใบพัดปั๊มน้ำจะมากขึ้นอากาศจะถูกดันออกและน้ำจะเข้าไปแทนที่เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำหรือระดับน้ำตรงนี้จะลดลงเราก็เอาน้ำยาหม้อน้ำที่เหลือนะครับเติมลงไปนะครับ อ่าทีนี้ ผมจะบอกอย่างนี้นิดนึงนะฮะผมข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะครับ ในรถคันนี้นะครับคู่มือเขาบอกว่านะครับอ่าน้ำยาหม้อน้ำที่เราจะเติมเข้าไปในหม้อน้ำแล้วเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ย ความจุของมันก็คือ ศูนย์จุดสี่เก้า ลิตร หรือ สี่ร้อยเก้าสิบ ซีซี ถ้าเป็น Nouvo Elegant ก็คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ลิตร หรือ ห้าร้อยสิบ ซีซี ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ แล้วน้ำที่จะเติมลงไปในถังน้ำสำรองตรงนี้นะครับตั้งแต่ระดับต่ำสุดเนี่ยนะครับจนถึง upper เนี่ยนะครับอยู่ที่ สองร้อย ซีซี นะครับ วาล์วน้ำตัวนี้นะครับจะเริ่มเปิดเมื่อน้ำหรือเครื่องยนต์เนี่ยมีอุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียส วาล์วน้ำตรงนี้จะต้องเริ่มเปิด และวาล์วน้ำตัวนี้จะเปิดเต็มที่เมื่ออุณหภูมิเครื่องยนต์หรืออุณหภูมิน้ำเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส เวลาเราไปตรวจสอบว่าวาล์วน้ำตัวนี้ดีหรือเสียนะครับในคู่มือบอกว่า วาล์วน้ำตัวนี้นะครับ จะเปิดสุดนะครับนะต้องวัดระยะในการเคลื่อนที่ของตัววาล์วน้ำเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่าแปดมิลลิเมตร ไม่ต่ำกว่าแปดมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านเอาวาล์วน้ำตัวเนี้ยไปต้มแล้วทดสอบปรากฏว่าวาล์วน้ำมันขยับตัวขึ้นได้แค่ห้ามิลลิเมตร แสดงว่าวาล์วน้ำตัวเนี้ยติดขัดมีปัญหาต้องเปลี่ยนตัววาล์วน้ำใหม่ หลายๆท่านไปต้มแล้วดูแค่ว่าเปิดหรือไม่เปิดไม่ใช่นะครับต้องดูได้ว่าเวลามันเปิดเนี่ยมันเคลื่อนตัวเคลื่อนที่ไปเนี่ย ต้องไม่ต่ำกว่าแปดมิลลิเมตรในตัวนี้นะครับนะฮะ นะครับทีนี้ผมจะทำการไล่ลมนะครับผมขออนุญาตไปติดเครื่อง นะครับ เมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับปริมาณน้ำตรงนี้จะยุบลงไปนะครับนะตอนนี้ท่านอาจจะมองไม่เห็น นะครับเราก็จะเอาน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยนะครับคอยเติมลงไป แล้วถ้าเกิดว่าในขณะที่เราไล่ลมเนี่ยนะครับนะ มันมีฟองผุดขึ้นมาตลอดเวลาฟองไม่ยอมหายสักทีหนึ่งนะถึงแม้ว่าน้ำจะเข้าไปเต็มระบบแล้ว อันนั้นก็คือเตือนแล้วนะครับว่ากำลังอัดในห้องเผาไหม้ของท่านเนี่ยมันรั่ว เนื่องจากประเก็นเนื่องจากโอลิงตรงจุดไหนก็แล้วแต่นะครับต้องไปตรวจสอบต่อ นะฮะ อ่าคราวนี้มันยุบลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำยาหม้อน้ำลงไป ทีนี้ผมก็สมมติต่อไปว่านะครับผมเดินเครื่องต่อไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ น้ำยาที่อยู่ในหม้อน้ำเนี่ยนะครับไม่ยุบลงไปละเสมอคอหม้อน้ำแล้วนะครับนะไม่มีอะไรผิดปกตินะครับเราก็จะทำการปิดฝาหม้อน้ำ แล้วเช่นเดิมนะครับฝาหม้อน้ำนะครับ พยายามใช้ให้ถูกยี่ห้อถูกรุ่นนะครับเพราะว่ามันจะมีค่าแรงดันในการเปิดของวาล์วนะครับส่วนการตรวจสอบเดี๋ยวผมทวนให้อีกทีนึงนะครับเวลาเราตรวจสอบฝาหม้อน้ำว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับตรวจสอบอยู่สามจุดหนึ่งนะครับก็คือยางสองจุดนี้นะครับจะต้องนุ่ม ไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดไม่แข็งนะครับถ้าแข็งแตกฉีกขาดบวมเมื่อไหร่คือเปลี่ยนได้เลย แต่ถ้าท่านตรวจสอบแล้วยางสองตัวนี้อยู่ในสภาพดีนะครับตรวจสอบวาล์วตัวต่อไปนะครับวาล์วตัวนี้ให้ดันวาล์วขึ้น วาล์วจะต้องดันขึ้นได้ปล่อยแล้ววาล์วจะต้องเด้งกลับ นี่นะวาล์วคือตัวนี้นะครับอ่านี่นะท่านอย่างนี้คือผมจะกดให้ท่านดูนะครับนี่กดจะต้องยุบ ปล่อยเขาจะต้องเด้งขึ้น ถ้าไม่เป็นไปตามนี้เปลี่ยนฝาหม้อน้ำแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับวาล์วอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับท่านลองดึงดูนะครับ นี่นะฮะดึงเปิด ปล่อยต้องปิด ดึงต้องเปิดปล่อยต้องปิดนะต้องเป็นไปตามนี้นะครับตรวจสอบสามอย่าง ยาง วาล์วตัวที่หนึ่งวาล์วตัวที่สองนะต้องดีทั้งสามอย่าง เมื่อทุกอย่างสมบูรณ์นะครับเวลาเราใส่ฝาหม้อน้ำพยายามใส่ให้ตัวเลขค่าอะไรต่างๆมันอยู่ด้านนอกอย่างนี้นะครับเวลาเราอ่านค่าอะไรเงี้ยมันจะได้อ่านค่าได้ง่ายนะครับถึงแม้ว่าจะใส่กลับกันมันก็ใส่ได้นะครับนะแต่ทำให้มันถูกอย่างนี้จะดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตใส่ฝาหม้อน้ำ นะครับล็อกให้เรียบร้อยนะครับใช้ผ้าแห้งหรือลมนะครับมาเป่าน้ำที่มันล้นเปิดออกมานะครับ เดี๋ยวจะได้เดินเครื่องและตรวจสอบอีกทีนึงว่ามีจุดรั่วไหลตรงไหนไหมนะครับสีที่ใส่อยู่ในน้ำยานะครับมีไว้เพื่อใช้ในการตรวจสอบคราบเวลามันรั่วนะครับนะฮะจะสีอะไรก็ช่างนะครับนะ หลังจากตรงหม้อน้ำนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปดูที่ถังน้ำสำรองนะครับนะเราซื้อมาเนี่ยนะครับมันขวดหนึ่งลิตร คันเนี้ยมันใช้อยู่แค่เจ็ดร้อยซีซีเองนะครับ นะไม่ถึงเจ็ดร้อยด้วยซ้ำแต่ขอปัดเป็นเจ็ดร้อยซีซีเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีน้ำยาเหลือดังนั้นเวลาท่านใช้รถไปสักระยะหนึ่งนะครับไอ้น้ำยาหม้อน้ำที่มันอยู่ในถังพักมันจะระเหยออกทางรูระบายตัวเนี้ยท่านก็เอาน้ำยาหม้อน้ำที่เหลือเนี่ยนะครับมาคอยเติมนะจนกว่าจะครบกำหนดในการเปลี่ยนถ่าย นะคันนี้ในการเติมนะครับท่านก็เติมไปจนถึงขีดระดับ upper ผมจะทำการเติมนะท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับเนื่องจากมันใสนะครับ ตอนนี้มาที่ lower แล้วนะครับ อ่านะครับตอนนี้อยู่ที่ระดับ upper แล้วนะครับ น้ำยาของท่านจะเหลืออยู่นะครับถ้าท่านปฏิบัติงานจริงนะครับ นะ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่นะครับ ฝาปิดที่เป็นยางนะครับ นะครับ ในรุ่นนี้นะครับรูหายใจคืออยู่ตรงนี้นะครับถ้าฝานี้ท่านหายนะครับท่านจะเอาหนังสติ๊กเอาพลาสติกอะไรมารัดไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ายังมีรูระบายรูหายใจได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าในรุ่นที่รูหายใจอยู่ที่ฝาถังแบบนี้นะครับถ้าท่านเอาถุงพลาสติกมาครอบแล้วเอาหนังยางไปรัดนี่มันหายใจมันระบายไม่ได้มีผลนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับถ้ารู้ไว้นี่จะดีมากเลยนะครับ หลังจากเติมเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านก็ลองติดเครื่อง นะครับทิ้งไว้สัก สามถึงห้า นาทีนะครับแล้วท่านก็มาตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งว่า มีคราบน้ำยาเนี่ยรั่วมาจากตรงไหนอย่างไรไหม ในระบบของท่านถ้าเป็นปกตินะครับเวลาน้ำเนี่ยมันดันจาก หม้อน้ำไปที่ถังพัก นะครับเวลาเครื่องยนต์มันเย็นเนี่ยมันจะถูกดันหรือถูกดูดกลับไปเต็มหม้อน้ำตลอดเวลานะครับเพราะนั้นเมื่อผ่านการใช้งานไปน้ำจะยุบเฉพาะตรงถังพักน้ำนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดระบบของท่านมีจุดรั่วไม่ว่าจะตรงจุดไหนก็แล้วแต่นะครับนะน้ำของท่านเนี่ยจะไม่อยู่เต็มระบบ แล้วถ้าท่านไม่ตรวจสอบท่านฝืนใช้งานต่อไปนะครับรถของท่านจะมีปัญหานะครับเหมือนจากคลิปของ Nouvo Elegant นะครับที่ซีลปั๊มน้ำมันรั่ว แล้วไม่ได้รีบแก้ไขนะครับนะสุดท้ายส่งปัญหามาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับนะน้ำเข้าไปเปียกอยู่ที่หัวเทียนเลยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ นะครับผมก็หวังว่านะครับคลิปที่ผมทำให้ท่านดูนะครับก็คงจะเกิดประโยชน์นะครับในการที่ท่านจะนำไป บำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ของท่าน นะของญาติพี่น้องของท่านนะครับ ยังไงก็ช่วยฝากนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปมานำเสนอท่านต่อไปนะครับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านติดตามรับชมจนจบนะครับก็สวัสดีครับ